โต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 ตา
นั่งให้เรียบร้อย สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เราเรียนหน่วยอะไรคะ
หน่วยต้นไม้
ต้นไม้ที่อะไรคะ
ที่รัก
เราเรียนหน่วยต้นไม้ที่รักแล้วก็ส่วนประกอบของต้นไม้ แล้วก็ประโยชน์ของต้นไม้ และโทษของต้นไม้ล่ะ ถ้ามันสูงเกินไปมันไปโดนสายไฟดีไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ดีจะต้องทำไงคะ
ต้องตัดต้นไม้
เราจะต้องตัดกิ่งใช่ไหมคะ ไม่ให้มันสูงเกินไปใช่ไหมคะ
ต้องตัด
เดี๋ยวมันไปพันสายไฟใช่ไหมคะ เออ แล้วไฟจะเป็นยังไงคะ
ช็อต
อ่าไฟจะช็อต แล้วถ้าเกิดต้นไม้ที่สูงเกินไปเจอพายุแรงๆ ต้นไม้ที่สูงเกินไปเจอพายุแรงๆ แล้วมีอายุนานๆแล้ว ต้นไม้มันเปราะ เจอพายุพัดแรงๆ มันจะเป็นไงคะ
ค่ะ
หัก โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ พัตเตอร์เก่งมากเลย ต้นไม้ก็จะหักลงมาใช่ไหมคะ ทำให้เราเดือดร้อน
แก่แล้ว
แล้วถ้าเกิดคน
แก่ไปเลย
พอดีคนไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้หักใส่เป็นไงคะ
คนตาย
คนอาจจะตายได้ หรือไม่ก็เป็นไงคะ กระดูกหัก แขนหัก ขาหักได้เลย
โรงพยาบาลได้
แล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ นี่คือโทษภัยของต้นไม้ และประโยชน์ของต้นไม้คือให้ร่มอะไรคะ ร่มเงา แล้วเป็นไงคะ ให้อากาศที่เป็นไง
เย็น
เย็น เด็กๆสังเกตตรงบริเวณที่ไม่มีต้นไม้แสงแดดมันส่องมาถึงทำให้รู้สึกเป็นไงคะ
ร้อน
ร้อนแต่เมื่อไหร่ที่มีต้นไม้เยอะๆ
แล้วฉัน ไฟไหม้เลย
แล้วมีแสงแดดส่องมาที่ต้นไม้ ทำให้อะไรคะ
ต้นไม้เดียว
ทำให้อากาศเย็นมีร่มเงาของต้นไม้ เหมือนเรากางร่มนะคะ เวลาเรากางร่มร่มไหมคะ เวลาเดินออกนอกแดด
แล้วใส่เสื้อกันฝนด้วย
ร่ม ร่มเย็น ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้ในเวลาที่มีแสงพระอาทิตย์จ้าๆ เป็นไงคะ แดดจ้าๆ เราร้อนไหมคะ ไม่ร้อน เพราะว่าเราอยู่ในร่มเงาของต้นอะไรคะ ต้นไม้ และต้นไม้ให้ประโยชน์อะไรอีกคะ ตกแต่งสถานที่ใช่ไหมคะ ต้นไม้สวยไหมคะ สวย ต้นไม้แต่ละต้นเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือน เพราะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปสำรวจต้นไม้ในโรงเรียนของเรา
เย้
เย้ แล้วต่อไปสำรวจเสร็จแล้วเราก็จะไปแปลงผักของเรา โอเคไหมคะ
โอเค
แต่ก่อนอื่นก่อนเราจะไป วันนี้เราเจอกันวันอะไรคะ
วันศุกร์
วันศุกร์ที่เท่าไหร่เอ่ย
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง เดือนอะไรคะ
เดือนสิงหา
อ่า เดือนใหม่แล้ว วันที่หนึ่ง เดือนสิงอะไรคะ
สิงหา
สิงหาคม เดือนวัน วันอะไรคะ
วันศุกร์
วันแม่ เดือนของวันแม่แห่งชาติมาแล้ว เดือนสิงหาคม พศสองพัน
พันห้าร้อยหกสิบแปดวันแม่
ห้าร้อยหกสิบแปด เราอยู่วันศุกร์สี
แม่ แม่ฟ้า
ฟ้าภาษาอังกฤษ
บู
บู หน่วยต้นไม้ที่รัก เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้กัน
เย้
นะคะ รอบๆโรงเรียนแล้วก็ดอกไม้ ว่ามีต้นไม้อะไรกันบ้าง อ่ะ เตรียมตัวปฏิบัติกิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกเราได้นั่งสมาธิไปแล้วสองนาที เวียนแก้วน้ำสอง
รอ
รอบ นั่นคือกิจกรรมอะไรคะที่ชานั่งให้เรียบร้อยค่ะ ใครไม่เรียบร้อยจะไม่พาไปนะคะ เขาเรียกกิจกรรมสงบ เราได้ทำกิจกรรมสงบไปแล้ว ก็คือนั่งสมาธินะคะ สองนาที เวียนแก้วน้ำสองรอบ ทำกิจกรรมสงบแล้ว ต่อไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะค่ะ เด็กๆทั้งหมดลุกขึ้นยืนค่ะ อ่ะ เจอกันตอนเช้าเราต้องทักทายด้วยคำว่า
สวัส
สวัสดีครับ
ดี
สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สามสี่ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจฉันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจฉันฉันได้พบเธอ โอลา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 
เย้เย้เย้
โอลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โกเลโกเลโกลา โกเลโกลา เด็กน้อยยืนสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬ ปลาวาฬ ปลาวาฬทำไมคะ ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว ใครโดนปลาวาฬจับตัวบ้างเอ่ย ลมเพล
ลง
โบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆเต้นเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนค่ะ สามสี่กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงมือ ลมเพลมพัดโบกพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆเต้นเพลงช้างค่ะ สามสี่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาว เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมาก
เอาอีกไหม
ไม่เอา
ต่อไป เรามาทบทวนมือซ้ายมือขวากันดีกว่า
เย้
มือซ้ายอยู่ข้างไหนคะ สอนแล้วเร็วตอบให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ข้างซ้ายอยู่ด้านไหนลูก
ด้านกระเป๋า
ด้านไหน
ด้านกระเป๋า
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะมายินด้านกระ
เป๋า
เป๋าหรือด้านที่มีสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ ด้านที่มีสัญลักษณ์คือข้าง
สอง
ซ้ายมือ เย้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 
เย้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 
ข้างขวามือคือข้างไหนคะ
ข้างนี้
ข้างโล่งๆใช่ไหม
ไม่ แค่นี้
เห็นโล่งๆอยู่ไหนคะข้างไหนโล่งๆ
นี่ข้างนี้ นี่ข้างนี้
ข้างที่โล่งๆคือข้าง
สอง
ขวา เด็กๆจำให้ดีข้างซ้ายคือข้างที่มีสัญลักษณ์หรือเป็นกระเป๋านั่นเอง
มันก็ดูพี่
ข้างขวาคือข้างที่ไม่มีสัญลักษณ์แล้วก็ไม่มีกระเป๋า
นี่ทางนี้นะ
อ่ะ
ไม่มี
ทำพร้อมกันค่ะ สาม สี่ ยกมือซ้าย ปฏิบัติ
อยู่นี่
ซ้าย อ้าวซ้ายอยู่ไหนเพ้นเพ้นผิดอยู่คนเดียวค่ะ อ่าซ้ายมือเตรียมตัว กระโดดไปทางซ้ายสามครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ต่อไปกระโดดไปทางซ้ายห้าครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้า ยกมือขวาขึ้นค่ะ ขวา ขวาห้าครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม
ขวาห้าเอ้ยซ้ายห้าครั้งเอ้ยขวาใช่ไหมลูกครูมิ้นก็งงแล้วขวาห้าครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไปซ้ายมือสองครั้งปฏิบัติหนึ่งสอง
หนึ่ง
ยกมือซ้ายอ้าวซ้ายอยู่ไหน ขวา ขวามือขวาอยู่ด้านไหน ด้านนี้ ด้านนี้ ขวาอยู่ด้านไหนคะ ด้านที่ไม่มีสัญลักษณ์ มือขวา มือซ้าย ขวา ซ้าย ขวา กอดอกชึบปลาหมึกหนวดยาวตัวขาวน่ารักเวลาอยู่พักก็ยักไหล่เล่น ยักเช้า ยักเย็น ยักเล่นเล่นปลาหมึกหนวดโป้อ่ะปลาหมึกน้อยอ่ะปลาหมึกน้อยประจำที่ค่ะปลาหมึกน้อยประจำที่เราได้ทำกิจกรรมสงบไปแล้ว ต่อไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวเข้าจังหวะไปแล้ว และต่อไปเป็นกิจกรรมดื่มนมค่ะ อ้าวเตรียมกล่าว ดื่มนม ดื่มนมนั้นดีหนักหนาช่วยให้กายาของเราเติบโต ฉันชอบดื่มนมทุกวันเพื่อให้ตัวฉันทั้งตัวทั้งโตใครอยากจะเป็นคนเก่งขอเชิญมาเล่นดื่มนมแก้วโตคุณครูก็รักใครๆก็ชมแก้มนมตาโตเพราะนมแก้วโตดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงอาหารว่างเช้าวันนี้ค่ะ เด็กๆดื่มนมสด ขนมคุกกี้แครกเกอร์ค่ะ เชิญเด็กๆรับประทานได้ค่ะ อ้าวเติมพลังค่ะ เติมพลัง
เดิมพอดี
ไปเลยสองชิ้น
สองชิ้นนะแบงค์เอาเดี๋ยวสองชิ้นได้ไปเพื่อนหนึ่ง
หยิบไปเลยสองชิ้น
ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ ลาโอตาเลโรเซลา ได้ยินเสียงเพลงไหม ได้ยินเลยได้ยินไหม แล้วไปเลยไหม
จบไปแล้วอ่ะ
จบใช่ไหมเออใช่จบเขาจบ เปิดเขาสองชิ้นพอ เอาแปด เอาหนึ่ง เฮ้ยเซจิเซจิ เซจิ เซจิ เมื่อกี้มาได้ยินเสียงเขาเปิดเพลง อาจิไปไปเล่นไหมไป
เขามาสิ อืมค่ะพ่อ รออยู่นะ
เสียงเพลง
แต่มันไม่มา
ได้ยินเสียงเพลงไหม ได้ยินเลยไหมได้ยินไหม
อะไรที่มา
เอาสองชิ้นพอนะห้ามเอาเยอะนะ
เขาเปิดเพลง
ที่กินเหมือนมะนาวหรือเปล่า
เพื่อนหยิบดูเพื่อนค่ะ
อีกแล้ว
รอ
เอา
รอ
เออไม่ไม่
นี่เหรอ
เล่นเพลงเล่นเพลง เขาเปิดเขามีงานเหรอ เขาเขาเปิดเพลง งาน
รอสนม
งานใหญ่เหรอ เขามีงานใหญ่ที่บ้านเราเหรอ
งานใหญ่เขาเปิด รอสนมหรือเปล่า
ใช่เขามี เขามีงานใหญ่เหรอ ใช่ไหม
รอสนม
อ้าวแม่ขนมเหรอ
เด็กทบทวนภาษาอังกฤษ Fruit แปลว่าอะไร
ผลไม้
เย้ เก่งจังเลยผลไม้ Flower
ดอกไม้
แปลว่าอะไรนะคะ
ดอกไม
เก่งจังเลย
้
Roots รากอะไรคะ
รากไม้
Trunk ลำอะไรคะ
ลำต้นลำต้น
Leaf ใบ
ใบไม้
อย่าลืมนะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วเราเรียนกับ Teacher Queen เราเรียนอะไรเอ่ย
เรียน
เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเมื่อวานนี้
เรื่องเรื่องสัตว์เรื่อง
สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ใช่ไหมคะ อะไรกับ กับคำว่าอะไรนะ Not alive ใช่ไหม สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เราเรียนกับ Teacher Queen นะเด็กๆทานนมเสร็จแล้วเด็กๆวางไว้ที่กล่องเลยนะคะ ขนมแครกเกอร์คนละสองชิ้นนะลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเติมพลังกันก่อนนะ เดี๋ยวคุณมิ้มขอเก็บขยะนะคะ
มาจะกิน มากกว่าเลย มันคือร้อนมันเหง
เด็กใครดื่มนมเสร็จแล้วหนูหิวนะหนูลุกขึ้นไปดื่มได้เลยนะ
ที่อะไร
อ่าใช้นิ้วมือนะคะ จุ่มสีน้ำนะคะ แล้วก็แปะไปที่กระดาษของเรานะคะ เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ บูรณาการรวมกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ หน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานตามจินตนาการได้เลยค่ะ